สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับแอป Bucksify นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็ ยังจ่ายปกตินะครับแต่ว่าเราต้องทำแบบสอบถามนะครับถึงมันจะปลิวก็แล้วแต่นะ ขอแค่เช็คอินไปเรื่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เช็คอิน1วันเนี่ยตัววันตัวนี้มันจะหายไป3วันนะครับ ก็ตามนี้เลยถ้าเราไม่ได้ล็อกอินไป2วันมันก็วันจะหายไป6วันหายไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเราต้อง หาคะแนนไปเรื่อยนะครับ ซึ่งบางวันเนี่ยผมก็หลุดเหมือนกันนะ ก็เลยดีที่วันที่สะสมเนี่ยมันเยอะนะครับ400กว่าวันเลย ก็ประมาณนี้อันนี้เนี่ยผมกดถอนไปนะครับถอนไป น่าจะ 2-3 วันก่อนนะเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง rate ตอนนั้นเนี่ยคะแนนถอนอยู่ที่ 31,000 คะแนนนะครับ ถอนไป2วันที่แล้ว3วันนะครับ3วันที่แล้วก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปกติเนี่ยบางรอบเนี่ยอาจจะใช้ 4-10 วันนะครับก็แล้วแต่นะ แล้วก็วิธีการเติมนะครับกดรูปกุญแจตรงนี้นะครับคลิกไป แล้วก็กดไอ้ปุ่มแดงๆเราก็กดไปเลยนะครับ กด Open URL เข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เติมเงินนะครับ กรอกเบอร์ wallet ของเราให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมเติมบ่อยนะมันก็จะขึ้นโชว์นะครับ กดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับไม่ถึง1นาทีเงินก็เข้ามาไปเรียบร้อยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของ EQ นะครับอันนี้เนี่ยล่าสุดก็จะเป็นของBucksify นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของการหาคะแนนนะครับก็จะมีพวกเคมนะซึ่งผมก็กดบ้างไม่กดบ้างนะคือมันได้น้อยนะครับแต่ว่าคนที่เล่นใหม่แนะนำให้กดนะครับวันหนึ่งเนี่ยมันกดได้แค่5ครั้งนะ แต่ก่อนเนี่ยมันไม่จำกัดไง1ชั่วโมงก็กดได้เรื่อยนะครับ ส่วนใหญ่มันได้ประมาณ 5-6 คะแนนก็ประมาณนี้ได้5คะแนน แต่ว่า มันคือได้ XP นะครับ ได้4 XP นะซึ่ง มันช่วยให้อัพเวลนะครับก็คือตรงนี้ ของผมเลเวล100แล้ว รอเวลไป100 101มันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับตอนนี้เนี่ย 63% ในส่วนของแบบสอบถามนะครับ ถามว่าทำตัวไหนบ้างนะครับผมทำ BitLab นะครับช่วงนี้แล้วก็ TDM Lead อีกอันหนึ่ง Uno เนี่ยก็เช็คบ้างนะครับ Monlik อีกอันหนึ่งนะครับ Monlik เนี่ยมันจะมีตัวย่อยที่เป็น Uno นะครับแล้วก็ทำเข้าไปนะครับ ถ้าทำผ่านเนี่ยมันก็ได้เยอะนะก็คือตัวล่างสุดนะครับคลิกมา อันนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับเบราว์เซอร์นะครับ เราก็เลือก3ตัวล่างนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Bitlab นิดนึง คือมันปลิวมันก็ยังได้คะแนนนะครับ พวก Bitlab หรือว่า TDMList นะครับ คลิกเข้ามา ตอนนี้เนี่ยไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขอปิดแท็บก่อนTDMList TDMList มีไหมเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีก็ปิดไป ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ละวันนะ วันนี้เนี่ยได้ TDMList 2 Bitlab 2 นะครับ มันบวกกับเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยได้ขึ้นมาเยอะนะ ถ้าเราจะเช็คอินประจำวันเนี่ยก็คือต้องใช้ 150 คะแนนนะครับ ถึงจะกดรับได้นะ ในส่วนของพวกเชิญเพื่อนนะครับ ได้คะแนนจากเพื่อนเนี่ย ตัวนี้มันไม่นับให้นะ แล้วก็ล็อกอินทุกชั่วโมงเนี่ยมันไม่นับให้ แต่ก่อนเนี่ยมันจะนับให้นะครับ แล้วก็เช็คอินทุกชั่วโมงเนี่ยเช็คอินประจำวันเนี่ย ถ้าตั้งแต่ 95 วันขึ้นไปเนี่ยมันจะได้ 300 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ในส่วนของการถอนนะครับ ผมถอนหลักๆก็จะเป็นพวกTrue Money Wallet นะครับ หรือว่าเติมเงินมือถือก็แล้วแต่ที่เพื่อนสะดวกเลยนะครับ มันจะมีบัตรกำนัลด้วยนะ แต่ถ้าถอนเข้า True Wallet นะครับ อันนี้เนี่ยมันไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ถอนขั้นต่ำก็ 100 บาทนะครับ เรทแต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ตามนี้ มันจะมีให้กรอกพวกนี้นะครับ ก็ตามนี้ เดี๋ยวขอให้ดูประวัตินิดนึงนะครับ ประวัติการถอนนะ เรทแต่ละรอบเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ให้ดูนิดนึง ก็ดูตามนี้นะครับเนี่ย เรทที่ผมถอนต่ำสุดน่าจะ 26,000 นี่แหละ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็น 29,000 27,000 30,000 นะครับ